ช่วงนี้มาชมกันต่อครับกับงานพุทธศิลป์ไม้แกะสลักที่วัดโกรกกรากหรือวัดพระพุทธรูปใส่แว่นตาดำเมืองมหาชัยจังหวัดสมุทรสาครครับ นมัสการครับท่านเจ้าวาดครับ
เจริญพรโยม
งานไม้แกะสลักพุทธศิลป์เนี่ยหลวงพ่อทำมากี่ปีแล้วครับ
เจ็ดปีแล้วโยมสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นศิลปะเล็กอย่างหนึ่งได้ดูได้สืบต่อว่าอ๋อมันหัตถกรรมก็ศิลปะของพระพุทธศาสนาแล้วก็เพื่อจะให้คนไทยได้ศึกษาว่านี่คือลายไม้นี่คือหัตถกรรมนี่คือมันเป็นแหล่งศึกษาทั้งรายละเอียดความปราณีตแล้วก็บ่งบอกว่าคนที่มาดูเนี่ยจะได้ศึกษาธรรมะอย่างน้อยได้เห็นว่าอ๋อสิ่งนี้เป็นบุญสิ่งนี้เป็นกรรมนิดเดียวก็ถือว่าได้ประโยชน์สำหรับคนที่มาศึกษาแล้วนะโยมนะ
พอแกะเสร็จแล้วเนี่ยก็จะนำไปประดับพระอุโบสถหลังใหม่ที่จะไปศาลหลวงพ่อปู่เลยครับ
ใน คือไว้สำหรับประดิษฐานองค์หลวงพ่อปู่ขึ้นโบสถ์หลังใหม่แล้วก็จะติดไว้ที่ฝาผนังคนมากราบไหว้หลวงพ่อปู่ก็จะได้ดูได้เห็นได้ชมฝีมือหัตถกรรมฝีมือของคนฝากไว้ให้พวกเราได้ดูได้ชมว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นแล้วก็มันเป็นด้านจิตใจที่จะได้มาศึกษาโยม
แล้วโบสถ์หลังใหม่ตอนนี้ทำไปถึงขั้นไหนแล้วครับ
คือโบสถ์หลังใหม่เนี่ยแต่คิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันเข้าไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วก็รอที่เรียกว่าเสริมเติมแล้วก็ตกแต่งให้มีความสวยงามเป็นไปตามเป้าหมายที่เราได้วางแผนเอาไว้
ท่านเจ้าวาดครับด้านหลังนี่ก็เป็นอุโบสถหลังใหม่ที่กำลังจะก่อสร้าง
ครับ
อันนี้บอกเป็นอุโบสถไม้แกะสลักใหญ่โตมหึมาที่สุดเมืองไทยเลยไหมครับท่านเจ้าวาดครับ
เราก็พยายามทำให้มันเรียกว่าไหนๆทำทั้งทีแล้วเนี่ยก็พยายามให้ที่เรียกว่าเป็นสัญลักษณ์ของพระพุทธศาสนาแล้วก็มีกำลังก็ทำให้เต็มที่ไปเลยถ้ามีกำลังทำได้นะ
อ๋อ อันนี้เป็นอุโบสถที่สร้างครอบหลังอุโบสถหลังเก่าเลยจะเห็นว่าใครที่เคยมาวัดโกกราบมากราบหลวงพ่อใส่แว่นตาดำเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่าท่านอยู่ในพระอุโบสถหลังเดิมซึ่งเป็นหลังเล็กแล้วนะอุโบสถหลังใหม่เสร็จก็จะอัญเชิญท่านขึ้นไปข้างบนยังไงครับ
ครับหลังใหม่เนี่ยคือว่าทุกสิ่งทุกอย่างประชาชนไปมาได้โดยปกติแล้วเนี่ยจะเริ่มอัญเชิญท่านขึ้นข้างบนแล้วแต่ปัจจุบันนี้ยังติดขัด
อ๋อ พอเจอโควิดเข้าไปนี่ก็ต้องชะลอกันไปหลายทุกภาคส่วนนะหลวงพ่อ แต่อุโบสถหลังนี้เนี่ยเป็นความตั้งใจแน่วแน่เลยว่าการอนุรักษ์มรดกชาติเรื่องของการแกะสลักพุทธศิลป์เลยนะหลวงพ่อครับ
ครับครับตั้งใจไว้อย่างนั้นเลยเราทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะเราจะฝากไว้ในแผ่นดินให้คนได้ศึกษาว่าอ๋อนี่มันเป็นอย่างนี้คนรุ่นหลังได้ดูว่าอ๋อเนี่ยมันเป็นของแผ่นดินเราเป็นของสมบัติเราเป็นของพระพุทธศาสนาเราเป็นของคนไทยทุกคนได้ฝากภูมิใจว่านี่คือมันเป็นของเรา
คือด้านบนที่เห็นนี่ส่วนใหญ่เป็นงานแกะสลักจากไม้สักไม้สักทองอย่างเงี้ยนะ
ทั้ง ไม้สักทองนะแล้วที่โยมไปเห็นว่านั่นนะคือแผ่นไม้สักระดับนั้นเลย
อ๋อ เห็นบอกแต่ละชิ้นแต่ละแผ่นนี่ต้องใช้เวลาเป็น แรมปีนะ
ครับครับ
แล้วทีมช่างทีมนักออกแบบนี้หลวงพ่อไปหามาจากที่ไหนครับ
คือช่างที่แกะแผ่นใหญ่เนี่ยเขาก็จะรู้จักพรรคพวกเขาว่าใครเป็นคนที่ออกแบบได้สวยแล้วก็วิจิตรเขาก็จะไปตามคนนั้นมาเนี่ยถ้าดีหลวงพ่อก็ว่าไปฝีมือแต่ละฝีมือเนี่ยแต่ละคนก็จะแตกต่างกันฝีมือหนึ่งก็ภาพแบบนี้แบบนี้ฝีมือรองก็เป็นแบบนี้แบบนี้
แล้วคาดว่าจะเสร็จเมื่อไหร่ครับหลวงพ่อครับ
อาตมาวางแผนไว้เนี่ยไม่เกินทักสี่หรือห้าปีข้างในแต่ปัจจุบันนี้นะโยมนะมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในด้านปัจจัยในด้านอะไรเนี่ยเพราะ
ผลกระทบจากโควิดนี่นะครับ
หนึ่ง ผลกระทบจากโควิดเนี่ยโยม
ปัจจุบันนี้หลวงพ่อก็มีการพัฒนาสร้างทำเรื่องของอารยสถาปัตย์คือสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับมนุษย์ล้อนี่นะหลวงพ่อครับ
ครับ
ตั้งแต่ทางลาดตอนนี้พระอุโบสถหลังใหม่นี่ก็ยังจะติดลิฟต์ใช่ไหมหลวงพ่อฮะ
ครับ
ก็จะมีลิฟต์ขึ้นไปสะดวกสบายเลยนะพอเสร็จนะ
สบายสบายเลยครับ
แล้วก็มีห้องสุขา
มีมีมี
สำหรับญาติโยมไม่ใช้วีลแชร์รถเข็นนะ
มีหมดครับมีครับทุกคนจะได้รับความสะดวกหมดต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปโยม ก็ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขอรุขยาปรมาลาภาปราศจากทุกโศกโรคภัยอยู่ในสติให้ความร่วมมือซึ่งกันและกันให้ความเอื้ออาทรซึ่งกันและกันและมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงคุ้มครองญาติโยมให้ทุกคนมีความสุขมีความเจริญด้วยกันทุกๆคนเทอญ